เหนื่อย เหนื่อย เฮ้ย จะโชว์ดีไหมเนี่ย อุ้ย อันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับ แต่ว่าจะอวดดีไหม ที่ผมครับกำไร แต่เป็นกำไรเน่าครับ โอ้ หรือมาโชว์กำไรเน่าให้ เพื่อนๆดูกันนะ วงแรกนี่วงแรก เน่าพอไหม เนี่ย เน่ามาก โอ้ยเหนื่อย วิ่งมาจากบ้านมาอัดที่ ที่เจดีข้างบ้าน สอง โอ้ไม่เท่าไหร่ สาม โอ้ย แต่ว่า MD อยู่อันนี้ M4D แต่ว่าตรงนั้นเน่าหมด 4อันนี้โอ้โหหนัก เน่าพอกัน ไฮไลท์ก็คือ นี่ครับไฮไลท์ ซื้อมา5อันโอ้โห แต่ว่าเซ็งจัดไม่มีอะไรทำไง ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรทำหรอก ว่าหาของอะไรก็ ไม่ได้กำไรเลย ได้กำไรน้อยมาก ก็เลยเบื่อๆก็อยากจะใช้เงิน นี่ครับนิสัยเสียผมก็คือ ใช้เงิน อยู่ว่างๆไม่พอ อยู่ว่างๆไม่เป็นก็ดื้อไป ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของมาทำเล่น แต่ว่าที่นี่ได้กำไรแล้ว โอ้โห เฮ้ย หายเหนื่อยแล้วล่ะ เฮ้ย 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 ครับ ดีกว่าติดครับออแท็กครับ ครับ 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 ก็ดีนะดีกว่าติดครับออแท็ก เฮ้ยครับเล่นๆติดเฉยเนาะ ก็กะว่าให้มันติดนั่นแหละ แต่มันก็ครับไปเลย หมดยัดสมุด งั้นผมก็จบคลิปแบบสั้นๆดีกว่า โอ้ยไม่มีตังค์แล้วจะรับบริจาคดีไหมเนาะ <laughs> หรือว่าจะขายกินดี โอ้ยใส่ไปก่อนดีกว่า เอาเรื่องขายไว้ทีหลัง แบบว่าไม่มีตังค์ใช้จริงๆนะเพราะผมก็ ตังค์ก็เลยมันจะล่อยหลอแล้วโอ้ยโควิดมาก็ หนักกันทั้งประเทศเลย แม้แต่คนหาเช้ากินค่ำหรือไม่เกมเมอร์ที่ หากินกับในเกมก็ หนักเหมือนกัน แต่บางคนก็โอ้โหไม่หนักหรอก มาแล้ว ได้แล้วโอ้โหได้ กำไรเทพแล้วโอ้โห โอ้